ครูบาศรีวิชัย เจ้าตนบุญแห่งล้านนา ตนบุญผู้มีบารมีสูง หากพูดถึงพระภิกษุสงฆ์ในดินแดนล้านนา ที่ถูกกล่าวขานและได้รับศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนมากที่สุดรูปหนึ่ง เห็นจะเป็นครูบาศรีวิชัยหรือพระศรีวิชัยชนะภิกษุพระมหาเถระซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะผู้สร้างถนนขึ้นพระบรมธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จนได้รับการขนานนามว่าเจ้าตนบุญแห่งล้านนา หมายถึงนักบุญแห่งล้านนาเป็นผู้ที่สร้างความเจริญรุ่งเรือง และสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่จวบจนถึงปัจจุบัน ครูบาศรีวิชัยเดิมชื่อ เฟือน หรือ อินเฟือน บ้างเรียกท่านว่า ไอ้ฟ้าร้อง เนื่องด้วยเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติผิดปกติ มีฝนตกฟ้าร้องฝนฟ้าคะนองหรือแผ่นดินไหวขณะที่ท่านกำลังเกิดด้วยเหตุนี้ท่านจึงได้ชื่อว่า ไอ้ฟ้าฮ้อง หรือ อินเฟือน ครูบาศรีวิชัยเกิดปีขานเดือนเก้าเหนือ เดือนเจ็ดของภาคกลาง ขึ้นสิบเอ็ดค่ำจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ พลบค่ำตรงกับวันอังคารที่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ที่บ้านปางตำบลแม่ตืน ปัจจุบันคือตำบลศรีวิชัย อำเภอลี้จังหวัดลำพูนเป็นบุตรของนายควายกับนางอุสามีพี่น้องทั้งหมดห้าคนคือนายไหวนางอ้วนนายอินเฟือน ครูบาศรีวิชัย นายแว่นและนายทา ช่วงที่ครูบาศรีวิชัยยังเป็นฆราวาสท่านเป็นผู้มีความเมตตาสูงคือชอบแอบนำปลาที่พ่อแม่หามาได้ไปปล่อย ในวัยเด็กท่านมีอุปนิสัยแตกต่างจากเด็กรุ่นเดียวกันที่ชอบเล่นสนุกสนานตามประสา ท่านชอบเล่นปั้นพระปั้นพระธาตุเจดีย์และฝักใฝ่ทางธรรมตั้งแต่เด็กเมื่อเข้าสู่เพศบรรพชิตท่านเป็นพระที่มักน้อยสันโดษไม่แสวงหายศถาบรรดาศักดิ์เป็นพระที่เน้นวิปัสสนากรรมฐานอยู่ในป่าที่สงัด ปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัดฉันอาหารเพียงมื้อเดียวและไม่ฉันอาหารที่ประกอบด้วยเนื้อสัตว์ ในเรื่องความขัดแย้งระหว่างครูบาศรีวิชัยกับรัฐสยามและองค์กรสงฆ์ส่วนกลาง อาจกล่าวได้ว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งในชีวประวัติของครูบาศรีวิชัย อย่างไรก็ตามผู้คนในปัจจุบันแทบจะไม่รับรู้เรื่องราวความขัดแย้งนี้ เนื่องจากความขัดแย้งของครูบาศรีวิชัย เป็นเพียงเรื่องที่เกิดขึ้นจากความไม่เข้าใจกันระหว่างระบบเก่ากับระบบใหม่ และความขัดแย้งนั้นก็จบลงด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระสังฆราชในยุคนั้น หรือมองว่าความขัดแย้งเป็นเรื่องความไม่พอใจส่วนตัวของพระสงฆ์ในท้องถิ่นกับครูบาศรีวิชัย และได้หยิบยืมอำนาจที่ได้รับจากรัฐเพื่อใช้จัดการกับครูบาศรีวิชัย หรือกระทั่งลดทอนความสำคัญลงให้กลายเป็นเพียงเรื่อง มารผจญ เพื่อทดสอบบารมีของครูบาศรีวิชัย จนเป็นที่มาของวลีสำคัญที่ว่า มารบ่มีป๋ารอมีบ่เกิด ในการต่อสู้ของครูบาศรีวิชัยกับรัฐส่วนกลางเป็นการรักษาธรรมเนียมพุทธศาสนาแบบจารีตล้านนาอย่างเคร่งครัด จนทำให้ครูบาศรีวิชัยกลายเป็นสัญลักษณ์ของพุทธจารีตล้านนาและเป็นผู้อนุรักษ์ความเป็นล้านนา งานก่อสร้างและการบูรณะพุทธสถานถือเป็นภาพลักษณ์หลักของครูบาศรีวิชัย กล่าวคือท่านได้เดินทางไปบูรณะก่อสร้างสถานที่แต่ละแห่งให้มีความยิ่งใหญ่ และมีความสำคัญเช่นการสร้างถนนขึ้นพระธาตุดอยสุเทพระยะทางกว่า สิบเอ็ด กิโลเมตร ใช้เวลาเพียง ห้า เดือนเศษซึ่งมีผู้คนทั่วภาคเหนือเดินทางมาช่วยสร้าง โดยไม่ใช้งบประมาณจากรัฐบาลแม้แต่บาทเดียว อีกทั้งยังสัมพันธ์กับเรื่องการแสดงบารมี ความศักดิ์สิทธิ์และอภินิหารต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างการก่อสร้างหรือบูรณะสถานที่ต่างๆ นอกจากนี้ครูบาศรีวิชัยยังเป็นนักพัฒนาผู้มุ่งเน้นเรื่องการก่อสร้างบูรณะ อย่างการผายเบี้ยเสี่ยงทายเพื่อกำหนดวันและเวลาในการก่อสร้าง อาจกล่าวได้ว่าเรื่องราวของบารมี ความศักดิ์สิทธิ์และอภินิหารได้เสริมให้ภาพลักษณ์ของครูบาศรีวิชัยกลายเป็นผู้วิเศษหรือเป็นตนบุญ จากข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นแสดงให้เห็นว่าครูบาศรีวิชัยเป็นตนบุญผู้มีบารมีสูง ไม่ว่าจะผูกโยงกับอภินิหารต่างๆตั้งแต่เกิดจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ก็ยังคงเป็นตนบุญผู้มีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ มีความเคร่งครัดในวัดปฏิบัติทางศาสนา และที่สำคัญที่สุดคือเป็นตนบุญผู้ให้ความสำคัญกับการทำนุบำรุงพุทธศาสนา โดยเฉพาะการก่อสร้างบูรณะพุทธสถานสำคัญต่างๆจำนวนมากในภาคเหนือ